สวัสดีครับ วันนี้มี Honda E X นะครับ วางเครื่อง B สิบหก A นะครับ เครื่องนอกนะครับ สวยๆนะครับเกียร์ธรรมดานะครับ นี่นะครับ รถสวยมากนะครับ ยุค เก้าสิบ นะครับ สีสันเรียบร้อยเลยนะครับ แม็กพร้อมเลยนะครับ นี่ มีโช้คชีอินนะครับ สี่ต้นเลยนะครับ นี่ดูสีกันนะครับ สวยนะครับ สวยมากนะครับ ใครซื้อไปเก็บนี่คุ้มเลยนะครับผม หล่อๆเลยครับ นี่นะครับ มาดูภายในนะครับ นี่นะครับเกียร์ธรรมดาสวยมากนะครับ เบาะไม่รู้ว่าเป็นเบาะของ ตัวนอกตัวไหนไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ นี่ roll bar สวยๆเลยนะครับ ตัวฝาโปร่งนะ นี่นะครับ roll bar พร้อมๆเลยนะครับ รถขับสมบูรณ์นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ มีกล่องด้วยนะครับ กล่องเรียบร้อย มาดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ เล่นชุดโอนพร้อมนะครับ เอกสารพร้อมโอนครับ ภาษีหกแปด ใครสนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรี บางบัวทองนะครับ แสนเก้าพันครับ ราคาต่อรองกันได้ครับ แค่เครื่องก็หลายตังค์นะครับ